สวัสดีด้วย <laughs> ยังไม่ทันสวัสดีเลย <laughs> ความเชื่อทาง Sex ผิดๆนะคะที่คุณอาจจะคิดไม่ถึงนะตู่คิดว่า อ๋อลืมบอกให้เธอขึ้นสไลด์อันนั้น ขึ้นยัง <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะใครที่ยังไม่นอนมาจอยกัน นะ <laughs> อ๋อนะเอาวันนี้ <laughs> ดีนะเราไลฟ์กันตอนคืนนะคะคล้ายๆรายการชูรักชูรสนะก็ <laughs>
<laughs> วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องความเชื่อเรื่อง Sex ผิดๆที่โดยคนหมู่มากอาจจะมีความคิดแบบนี้
ใช่
แต่เราจะมาบอกว่ามันไม่ใช่เลย มันไม่ใช่เล
ใช่นะใครที่เข้ามาแล้วก็ทักทายนะคะโอเคนะพอดีเมื่อกี้เพิ่งจบใน
ย
Be Love เราพูดกันเรื่อง Sex หรือว่าการที่แบบวิธีที่
EP 7กับ EP 8ปะ
EP 6 กับ 7
อ๋อเหรอ
<laughs>
6กับ7
ก็คือเป็นเคสที่แบบคลาสสิกมากเลยนะก็คือเคสที่มีความต้องการทางเพศไม่เท่ากันสำหรับสามีภรรยาที่แต่งงานแล้วแล้วแต่งงานกันมานานด้วย อันนี้แบบเป็นเคสคลาสสิกที่แบบในสังคมมีเยอะนะคะแล้วตู่ก็ เห็นว่า
ทักทายครับ
<laughs> พี่เอชอบเรื่องนี้มา
ปกติพี่เอนอนเร็วเด้อบ่เคยเรียนสักทีเด้อ
เมื่อกี้ก็คือแบบยังอยู่ในคอร์สแล้วก็รีบมาเลยนะขอบคุณพี่เอมากนะที่แบบมาอยู่ ด้วยกัน
มาเป็นหน้าม้า number one
<laughs>
มาเป็นหน้าม้า number one ให้เรา
นะก็คือจริงๆอ่ะเรื่องนี้ตู่ตั้งใจที่แบบ ตั้งใจมากๆใน EP 7 ใน Be Love นะคะเพราะว่ามัน <laughs> เพราะเห็นในสังคมอ่ะเป็นปัญหาคนมีปัญหาเรื่องนี้แล้วเขาแก้ผิดอ่ะคือจริงๆตู่ก็ไม่ได้บอก ไม่ได้ฟันธงด้วยตัวเองนะแต่อับรามฮิกส์อ่ะ ฟันธงเลยว่า สิ่งที่ คนที่มีปัญหาเรื่อง Sex ในการแต่งงานอ่ะ คิดว่าควรจะแก้ปัญหาด้วยวิธีเหล่านี้มันผิดทุกข้อเลย
เดี๋ยวเล่าก่อนว่าเขาถามอะไร
ก็คือมีคนไปถามอับรามฮิกส์นะว่าเขาแต่งงานมานานแล้วตอนช่วงแรกของการแต่งงานน่ะก็สวีทหวานแหววเนาะก็มีการมี Sex กันบ่อยประมาณนี้แต่ว่าแต่งงานกันมานานแล้วก็คือภรรยาก็คือนิ่งเหลือเกินเนาะเขาก็แต่ว่า
ไม่มี Sex ด้วย
ใช่แต่ว่าคนที่ถามนะเป็นผู้ชายเขาก็คือยังรักภรรยานะแล้วก็ไม่ได้อยากที่จะนอกใจหรือไปมีอะไรคนอื่นเขาก็อยากที่จะมีอะไรกับภรรยาเขานั่นแหละ เขาก็เลยมาถามอับรามฮิกส์ว่า
อุ้ยสอนสัจธรรมเรื่องนี้เหรอเนี่ย
ทำไงดีครับ อ้าวแล้วคือมันเป็นเรื่องที่ใช้ในชีวิตได้จริงๆ
ใช่ใช่
แล้วก็ตู่ไม่อยากให้แบบคุณไปแก้ปัญหาผิดอ่ะ
เข้าใจผิด
อ่ะให้หนามเตยโชว์4ข้อที่อับรามฮิกส์บอกว่า
ความที่เป็นความเชื่อผิดๆนะ4ข้อนี้คือความเชื่อผิดๆนะคะ
ที่มนุษย์คิดได้
ที่มนุษย์คิดว่าควรทำอย่างนี้แต่จริงๆคือไม่ใช่เนาะ
<laughs> ใช่เนาะ สี่ข้อนี้นะอับบอพี่บอกว่าคนเข้าใจผิดเยอะมาก ว่าการแก้ปัญหามีแค่สี่ทางเลือกหรือสี่ choice เท่านั้น
ค่ะ
ให้เลือกอะนะ
อืม
อันนี้สี่ข้อนี้เน้นว่าผิดนะคะ ข้อแรกอ่ะตู่จะแปลเป็นภาษาไทยนะเอาอันนี้ขออนุญาตเป็นภาษาอังกฤษขึ้นนะคะ ข้อแรกก็คือ I could go along with not having sex which doesn't feel good to me ใช่ไหมchoice แรกทางเลือกแรกนี่ก็อาจจะแบบว่า ก็คืออยู่ในความสัมพันธ์การแต่งงานแบบนี้แหละกับภรรยา แต่ว่า
ก็ไม่ต้องมี
ก็ยังคงการที่แบบไม่ได้มีอะไรกัน ซึ่ง
ก็อยู่ไป อย่างนี้แหละยาวๆไป
doesn't feel good to me ซึ่งแบบ
มันก็ทำให้เรารู้สึกไม่ดีอืม
ก็ไม่ได้รู้สึกดี ใช่เพราะว่าคนที่เป็นสามีคนที่มาถามอ่ะเขาบอกว่าเขาอยากที่จะมีอะไรกับภรรยาใช่ไหมล่ะ
อืม
ซึ่ง choice ข้อหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่าตัวเขาจะรู้สึกไม่ดี เพราะเขาต้องการมีใช่ไหมข้อ2
อืม
I could leave my wife and find another partner who is more compatible on the subject, but I don't want to leave her ข้อ2นี้ก็เหมือนเป็นการพัฒนากัน <laughs> แต่จริงๆมันไม่ใช่การพัฒนานะข้อ2ก็คือ หรือจะทิ้งภรรยาไปเลยก็คือเลิกกัน แล้วไปหาแฟนใหม่หรือภรรยาใหม่ที่ more compatible คือมีความเข้ากันได้ในเรื่องนี้ในเรื่องเซ็ก
อ่า
แต่เนื่องจากผู้ชายคนนี้เขารักภรรยาใช่ไหมเขาก็ไม่ได้อยากที่จะเลิกกับภรรยา
อืมอืมอืม
เออนะ ข้อ 3 หรือ I could stay in the marriage but find another sexual partner, but I don't want to betray ข้อ 3 หรือว่าก็คือคงการแต่งงานนี้คงการที่แบบเป็นสามีภรรยากันไว้นี่แหละ แต่ว่าไปมีเซ็กกับคนอื่น
อืม
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้อยากที่จะหักหลังภรรยาอยู่ดี
อืมเพราะว่าสุดท้ายก็รักภรรยา
<laughs> ใช่ ข้อ 4 I could try to convince <laughs> ข้อ 4นี่ขำตลอดเลย I could try to convince her or even
convince แปลว่าอะไรเธอ
โน้มน้าว
อ๋อก็พยายามก็ลองที่จะคุยกับแฟนด
เอูอ
แบบ
แล้วก็ให้ลองนั่นลองนี่ดู
เออแบบลองอย่างนี้ดีไหมอะไรอย่างนี้
Or even exert pressure to move her in the direction of my desire, but that is not that is uncomfortable and suppresses my own sexual desires. ก็คือโน้มน้าวภรรยาเนาะอาจจะไปคุยเนาะแล้วก็ให้ลองแบบทางนู้นดูแบบเหมือนเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ให้ลองทางนั้นดูทางนี้ดูสิเผื่อที่จะแบบ
โน้มน้าวแฟนให้มามีอะไรกันโด่ยใช้วิธีต่าง
ใช ใช่นะ แต่วิธีเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบฝืนหน่อยๆนะในแง่ของภรรยาก็อาจจะรู้สึกว่าแบบ
ๆก็กลัวแฟนไม่ happy อีก
ฝืน ใช่ แล้วในแง่ของสามีคนที่มาถามเนี่ยคนที่มาถามผู้ชายอ่ะเขาก็จะสามารถ sense ได้นะ <laughs> ว่าภรรยาเขาก็ไม่ได้เต็มใจเท่าไหร่ประมาณนี้นึกออกป่ะล่ะมันไม่ได้มาจากแบบ
อืม
inspire
อื
อืม
ม
อ่ะสวัสดีค่ะคุณลูกเกดคุณเอว้าวสุดยอดนะ นะเน้นนะว่า4ข้อนี้คือเป็นสิ่งที่คนเข้าใจผิดเยอะมากเป็นความเชื่อที่ผิด ตึ๊ด เห็นไหม บาง <laughs> ตอนแรกที่ตู่ทำสไลด์นะก็แบบว่า มีตั้ง4ข้อน่าจะถูกสักอัน แล้วบางทีบอกว่ามันไม่ใช่สักอัน <laughs> มันไม่ถูกสักอัน
Amazing อะ
คำว่าไม่ถูกจริงๆไม่ใช่ไม่ถูกขอโทษที มันไม่ใช่การแก้ปัญหาเน้นนะว่ามันไม่ใช่ solution การแก้ปัญหาสักอันอันนี้คือ that's why ว่าทำไมคุณเห็นในสังคมใช่ไหมไม่ใช่คุณหรอกในสังคมเนี่ย <laughs> เพราะว่ามันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่แท้จริงไงมันไม่ใช่การแบบแก้รากเหง้าเนาะ จริงๆในทางสัจธรรมนี่มันง่ายมากเลยนะแต่ว่าอาจจะมา <laughs> บอกในหน้าเพจไม่ได้นะขออนุญาตถ้าใครสนใจก็สามารถไปติดตามได้ใน EP 7 ใน Be Love นะก็จะมี วิธีที่จะทำให้แบบ คู่ของเราที่เป็นแฟนของเราหรือว่าจะเป็นสามีหรือภรรยาของเราเนี่ยกลับมามีความสวีทวิวนะ หวานซึ้งในเรื่องเซ็กได้ โดยใช้วิธีทางสัจธรรมซึ่งมันง่ายมากคือถ้าคุณได้ฟังนะก็จะอ้าวแค่นี้เองเหรอคือ โอ้โหแบบคือบางทีความคิดมนุษย์4 ข้อนั้น
happy กันมาก
เราลึกว่าคิดว่าเจ๋งแล้วนะ
ในคอร์สแบบ happy กันมาก
แล้วก็เมื่อกี้แบบทุกคนแบบชอบมากแล้วจะเอาไปฝึกเวิร์กช็อปกันใหญ่ <laughs>
เออจะเอาไปเวิร์กช็อปกันเนาะ
อ่ะนะ อ้าวพี่อีสวัสดีนะคะ
เธอภาพมันไม่ขึ้น ไม่รู้ทำไม
ภาพอะไรอ่ะ
ภาพ ปก เออไม่เป็นไรอะพูดไปเลย
อ๋อเธอปิดอันอื่นก่อนปิดตาอันอื่น
ปิดหมดแล้ว เออไม่เป็นไรพูดไปเลย
งั้น <laughs> อ่ะโอเคนะก็ถ้าใครสนใจก็สามารถทัก ได้นะทักแชท Be Love ตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะ
ตอนนี้ Be Love 6,900 นะคะ 6,900 เราสอนมาประมาณ 7 EP แล้วเนาะ แล้วก็ 6,900 เนี่ย มันจะมีแถมคอร์ส Happy Family ด้วยมูลค่า 2,900 แถมฟรีเลย หรือว่าถ้าใครแบบชอบในแบบ คือโสดไม่ได้อยากแบบเรื่องความรัก CF Happy Family ได้ 2,900 เนาะ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ย เป็นความสัมพันธ์ในครอบครัว แต่ถ้าใครที่แบบว่าอยากเข้าถึงความกระจ่างเนาะ เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ตัวนี้จะมีตอนนี้คอร์ส Be Love นะคะสัจธรรมความสัมพันธ์เนาะ 6,900 หรือว่าถ้าใครแบบอยากรู้เรื่องนี้เนาะกระจ่างเรื่องเซ็กนะทุกคน ก็จะมีบทย่อยนะ บทย่อยนะคะ 1 EP 1,555 บาท ถ้า 2 EP เลยวันนี้เราสอนเรื่องเซ็ก 2 EP เนาะ EP 6 กับ EP 7 อะ 2 EP ซื้อคู่จะ 2,222 บาท
เออ
เนาะก็แบบ จริงๆถ้าแบบอยากกระจ่างเรื่องนี้เลยแนะนำซื้อคู่
ใช่นะก็จะได้อิสระเบาสบายแล้วก็เป็นวิธีการที่แก้ทางรากแห่งไวเบชั่นจริงๆอ่ะ
เออประมาณนี้ ได้ใช่ใช่
นะไม่ได้ทุกที่โชว์มา
เพราะว่าบางทีอาจจะไม่เหมาะพูดหน้าเพจ
ใช่มันไม่เหมาะที่พูด <laughs> ที่โชว์สี่ข้อมันเป็นขอบนอกอะนะ
เป็นความเชื่อที่ผิดเนาะโอเค
นะก็อยากให้แบบทุกคนกระจ่างแล้วก็มีความสุขเบา happy กันจริง
ใช
ๆโอเควันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะใครที่แบบมาย้อนก็อย่าลืมทักทาย
่
<laughs> อย่าลืมทักทายกันนะแล้วก็พิมพ์ว่ามาย้อน <laughs> คึกมากวันนี้ <laughs> โอเคขอบคุณทุกคนมากนะคะอยากให้ทุกคนมีความสุขนะแล้วก็มีแบบความเบาความอิสระ ในทางกายภาพในชีวิต
แล้วก็มีรักที่ happy เนาะในทุกๆความสัมพันธ์เลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
happy ดูดดื่ม ข้าวใหม่ปลามันยิ่งอยู่นานยิ่งรักกันตลอดไป
<laughs> เออนะโอเคขอบคุณทุกคนมาก
โอเค บ๊ายบาย
จากใจ เกิดที่เราไม่ได้เกิดที่